การแข่งขันกอล์ฟหญิงระดับโลก ฮอนด้า LPGA Thailand สองพันยี่สิบห้า ที่สนามกอล์ฟสยามคันทรีคลับจังหวัดชลบุรี จบลงไปอย่างสุดมัน มีแฟนๆกอล์ฟมาเดินตามลุ้นตามเชียร์อย่างคึกคักในสนามจำนวนมากถึง สี่หมื่นห้าพัน คนตลอด สี่ วัน แม้แชมป์รายการนี้จะตกเป็นของโปรสาวชาวอเมริกันเชื้อสายจีน แองเจิลหยินก็ตาม แต่โปรสาวไทยก็พาเหรดเข้าอันดับดีๆกันเป็นแผง ให้โลกได้เห็นว่านาทีนี้นักกอล์ฟสาวไทยเราไม่น้อยหน้าชาติใดในโลก ในทัวร์ระดับอาชีพที่โหดหินที่สุด แต่สิ่งที่เป็นดราม่าให้แฟนกอล์ฟกล่าวขวัญกันมากที่สุด คือการโคจรมาจับคู่กันโดยบังเอิญ ระหว่างแชมป์รายการนี้ คือแองเจิลหยิน กับแคดดี้จำเป็นชาวไทย คือโปรต้อม ศักดิ์ชัย สิริมายา ต้องบอกว่าเป็นการเจอกันที่ส่งผลสถานโลก ประหนึ่งเป็นเทพนิยายก็ว่าได้ แองเจิลหยินจำเป็นต้องหาคนแบกถุงกอล์ฟให้แบบด่วนๆ เพราะแคดดี้คู่ใจของเธอที่ออกทัวร์มาด้วยกันเกิดป่วยกระทันหัน ไม่สามารถทำหน้าที่ได้ ตัวเลือกจึงเป็นบรรดาแคดดี้ที่มา standby รับงานสำหรับการแข่งขันแมตช์นี้ ซึ่งเพียงพูดคุยกันเล็กน้อย แองเจิลหยินก็เลือกหนุ่มไทยอย่างโปรต้อมให้เป็นแคดดี้ การร่วมงานระหว่างคนทั้งสองเป็นไปอย่างเร่งด่วน ถึงขนาดไม่มีเวลาออกรอบซ้อมด้วยกันด้วยซ้ำ พอชี้ตัวมาก็ลุยแข่งจริงกันทันที จุดแข็งของโปรต้อมที่เหนือกว่าแคดดี้คู่ใจของนักกอล์ฟคนอื่นๆก็คือ เขาเองก็เป็นโปรเจ้าถิ่นระดับอาชีพแห่งสนามกอล์ฟสยามคันทรีคลับ มีบ้านใกล้ๆสนามอีกต่างหาก จึงรู้เหลี่ยมรู้เลขของสนามโอคอสที่ใช้ดวลวงสวิงเป็นอย่างดี ในอดีตโปรต้อมก็มีประสบการณ์แบกถุงให้กับโปรเล็กท้าวรวิรัตจันทร์ในการแข่งขันซีเนียร์ทัวร์ที่ประเทศญี่ปุ่นมาก่อน ใช่ว่าไม่เคยสัมผัสงานแคดดี้ ปรากฏว่าเคมีของทั้งคู่ช่างตรงกัน โปรต้อมไม่ใช่แค่รู้สนาม แนะนำแองเจิลหยินได้ว่าควรตีวางจุดไหนถึงจะทำสกอร์ดี แต่ยังช่วยอ่านลมและช่วยส่งน้ำส่งเกลือแร่ เพื่อให้สาวอเมริกันที่มีรูปร่างตุ้ยนุ้ยยืนหยัดในเปลวแดดกล้าของเมืองไทยได้อย่างไม่แผ่ว การรู้จักสนามของโปรต้อม ช่วยให้แองเจิลหยินหวดลูกกอล์ฟอย่างมั่นใจ จนคว้าแชมป์ด้วยทำสถิติใหม่ของสนามเลยทีเดียวที่ ยี่สิบแปด อันเดอร์พาร์ คว้าเงินรางวัลไปประมาณ แปดจุดสี่ ล้านบาท นับเป็นแชมป์ที่สองของเธอในระดับ แอล พี จี เอ ทัวร์ งานนี้กองเชียร์ชาวไทยต่างรู้สึกว่า แม้ชัยชนะจะเป็นของโปรสาวอเมริกัน แต่คนไทยก็เหมือนชนะไปกับเธอด้วย ถ้าแองเจิลหยินไม่มีโปรต้อมเป็นลมใต้ปีก ก็อาจไปไม่ถึงดวงดาว โดยเฉพาะทัวร์นาเมนต์นี้ ต้องตัดสินกันด้วยพัตต์สุดท้ายบนหลุม สิบแปด เลยทีเดียว กว่าแองเจิลหยินจะเฉือนเอาชนะโปรสาวญี่ปุ่น อากิเอะ อิวาอิ ไปแค่สโตรกเดียว สร้างความบันเทิงให้ผู้ชมทั้งในสนาม และทั้งที่ชมถ่ายทอดสดทั่วโลกหลายร้อยล้านคน ชื่นใจกับฝีมือของแคดดี้ไทยไม่พอ แฟนกอล์ฟไทยยังเป็นปลื้มที่ได้เห็นจีโน่ อาตยาธิติกุล ซึ่งกำลังฮอตเป็นนักกอล์ฟหญิงมือสองของโลก เข้าป้ายเป็นที่สามด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ด อันเดอร์พาร์ไหนยังมีโปรแพตตี้ ประพังกร ทวัฒนกิจ แชมป์เก่ารายการนี้เมื่อปีที่แล้วได้อันดับสี่ ร่วมกับโปรโม โมริยา จุธานุการ ทำได้ สิบเก้า อันเดอร์พาร์ ผลงานโบแดงของโปรต้อม ในการช่วยให้แองเจิลหยินคว้าแชมป์ทำให้เขาได้เปอร์เซ็นต์จากเงินรางวัลประมาณ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากยอด แปดจุดสี่ ล้านบาทเลยทีเดียว นอกเหนือจากค่าจ้างแบกถุงกอล์ฟรายวัน วันละ หนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐ นับว่าคุ้มค่าการรอคอย เนื่องจากที่ผ่านมา โปรต้อมเพียรมาเป็นแคดดี้สแตนบายให้กับรายการนี้มาถึง สาม ปีติด แต่เพิ่งจะถูกเลือกเป็นครั้งแรกในปีนี้ มีผลงานการันตีแบบนี้ไม่แน่ ปีหน้าอาจมีโปรสาวใช้บริการเจ้าถิ่นอย่างโปรต้อมอีกก็มีสิทธิ์เป็นไปได้